ครั่งเนี่ยเป็นแมลงชนิดหนึ่ง สิ่งที่เราเอามาใช้ประโยชน์ก็คือรังของครั่ง เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ สารเคลือบไม้ สารเคลือบผลไม้ สารเคลือบอาหาร สารเคลือบเม็ดยา รวมถึงหัวเชื้อน้ำหอม เพราะฉะนั้นการที่เราทำครั่งขึ้นมาเนี่ยประโยชน์อันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม อยากเลี้ยงครั่งต้องปลูกต้นไม้ นอกจากนั้นยังช่วยในเรื่องของความปลอดภัยของผู้บริโภค เพราะครั่งเนี่ยถือว่าเป็นสารธรรมชาติที่ได้รับการรับรอง ก็แปลว่าทานได้ปลอดภัย เพราะนั้นมันแก้ปัญหา pain point หลายจุดเลย ทั้งสิ่งแวดล้อมและได้เกษตรกรและได้ประเทศชาติ รวมถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเอง ทั่วโลกของเราเนี่ยครั่งเนี่ยจะมีมากที่สุด สอง ประเทศ ก็คืออินเดียอันดับหนึ่ง แล้วก็ประเทศไทยอันดับสอง สำหรับประเทศไทยเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตครั่งอยู่ที่จังหวัดลำปาง ก็ถือว่าเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของจังหวัดลำปาง ก็เลยทำให้เรามาตั้งโรงงานอยู่ที่นี่ เดิมทีสมัยรุ่นคุณพ่อก็จะทำเฉพาะรับซื้อครั่งดิบจากเกษตรกร แล้วก็แปรรูปเป็นครั่งเม็ด เราก็มาต่อยอดในการผลิตให้กลายเป็น shellac ทำครั่งเม็ดเนี่ยให้บริสุทธิ์ขึ้น เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการทำสารเคลือบภายใต้ชื่อ Northern Shellac คือครั่งเนี่ยถือเป็นสินค้าธรรมชาติที่มีความสวิงสูง ครั่งเนี่ยมันจะแพ้อากาศร้อน ถ้าอากาศร้อนเกิน สี่สิบ หรือ สี่สิบสาม องศาเนี่ยครั่งก็จะตายผลผลิตก็จะน้อย เราก็มีการร่วมมือกับทางจังหวัดลำปาง ทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์ รวมถึงกระทรวงอวด้วย เราวิจัยในเรื่องของตัวแมลงครั่งทำยังไงให้มันทนสภาพอากาศมากขึ้น แต่งานวิจัยเนี่ยมันคืองานวิจัยเชิงทฤษฎี เราอาจจะรู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่หรือโซนนิ่งไหนที่เหมาะสม แต่เราเองควรจะต้องมีการทดลองต่อก็เป็นก้าวแรกทำให้เราเองเนี่ยเรามั่นใจในเรื่องผลผลิตในอนาคตได้แน่นอน สำหรับกระบวนการทำ shellac เรารับครั่งดิบจากเกษตรกร เราก็จะเอามาบดโม่ให้มีขนาดเล็กล้างให้สะอาด หลังจากล้างเสร็จปุ๊บ เราจะเอาไปตากให้แห้ง แล้วก็บรรจุเพื่อจำหน่ายและส่งออกต่อไป หลังจากทำครั่งเม็ดเขาก็จะเอาไปทำ shellac ต่อ shellac เนี่ยก็จะมี สอง ประเภท อันแรกก็คือ shellac ขาวฟอกด้วยคลอรีน อีกอันนึงก็คือ shellac เกล็ดทำให้มันบริสุทธิ์ลดสีด้วยการใช้ Activate Carbon ซึ่งเป็นวิธีธรรมชาติ ปัจจุบันเนี่ยครั่งเนี่ยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของอเมริกากับยุโรป คุณสมบัติที่สำคัญคือปลอดภัย เป็นพลาสติกที่กินได้ สามารถเคลือบติดผิวได้ทุกชนิด ถ้าเกิดมีการใช้ประโยชน์มากขึ้น ก็มีความต้องการมากขึ้น เป็นประโยชน์กับเกษตรกร ทำให้เกษตรกรมีอาชีพเพิ่มขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ดีกับผู้บริโภคด้วย ต้องยอมรับว่าทั่วโลกเนี่ยเริ่มพยายามใช้พลาสติกน้อยลง อยากจะหาอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ ครั่งก็คือพลาสติกธรรมชาติ เพราะฉะนั้นมันยังมีโอกาสสำหรับทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ทั้งเกษตรกรของประเทศไทย